รับทราบ ประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่อง ให้ผู้มีรายชื่ออยู่ในลำดับถัดไป ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แทนตำแหน่งที่ว่าง ตามที่คุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติและ นางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์ได้มีหนังสือ ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บสามนั้น ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ประกาศสภาผู้แทนราษฎร ให้ผู้ที่มีรายชื่อในลำดับต่อไปในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วงเล็บสอง คือ หนึ่ง นายธนุศักดิ์ เล็กอุทัยลำดับที่ สามสิบเก้า สอง นายธนพงศ์ ธนเดชธนเดชากุลลำดับที่ สี่สิบ ครับ จึงแจ้งมาให้ที่ประชุมทราบนะครับ เรื่องที่สอง